อ่ะในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มยอดขายนะครับเพื่อนๆของ Lazada Affiliate เนี่ยใน lemon8 กันอ่ะทำยังไงนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากแชร์นะครับ ถ้าแชร์น้อยกว่า100แชร์ เดี๋ยวจะกลับมาปิดนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาปิดแล้วก็ปิดเป็นไม่เปิดเป็นสาธารณะนะครับ แต่ถ้าแชร์ครบ100แชร์เดี๋ยว ก็จะเปิดไว้อย่างนั้นเนาะวิธีการเพิ่มยอดขายกับ Lazada Affiliate เนี่ยใน lemon8 นะครับให้เพื่อนๆทำอย่างนี้ สมมติว่าผมเองเนี่ยต้องการเข้ามาขายสินค้าสักตัวหนึ่งแล้วกัน ผมจะขายอะไรดี ผมอยากขายไปดี ผมเห็นมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งมันมีน่าสนใจเดี๋ยวผมหาก่อนนะอ่ะผมเจอแล้วนี่ เอาตัวนี้แล้วกันนี่นะครับ ผมว่ามันน่ารักดีนะครับ แล้วก็มันมีคนเขาก็แบบว่านะ มีคนเขาอยากซื้อเนาะเราก็ต้องมาทำให้มันน่าซื้อ ก็นี่เลยนะครับ ก็เข้ามาคลิกที่ตรงนี้เนาะแล้วก็เข้าไป Copy ข้อความนะครับ Copy รูปภาพของเรานี่แหละ บันทึกรูปภาพลงไปเลย แล้วก็บันทึกรูปภาพเลยนะครับ บันทึกรูปภาพเลยนะครับ บันทึกรูปภาพเสร็จแล้วเนี่ยก็ Copy ข้อความไปด้วยนะครับ ก็ Copy ข้อความไปด้วยเนาะอ่ะ Copy ข้อความ อันนี้คือ Copy ข้อความแล้วเนาะ ทีนี้เราจะเข้าไปที่ lemon8 กันนะครับ เราก็เข้าไปที่ lemon8 กันนะครับ นี่นะครับ เข้ามาที่ lemon8 นะครับ อันนี้ผมเข้ามาที่ lemon8 แล้วนะครับ อ่ะแล้วเราก็เข้าไปโพสต์เลย เลือกโพสต์นะครับ เลือกโพสต์ตรงนี้นะครับ ก็ใครเข้ามาดูก็เอาไปใช้กันเนาะนะครับ มาไหมอ่ะรูปภาพมาแล้วนะครับ นี่เลยผมก็จะใช้รูปภาพนี้ เรารูปภาพไหนดีรูปภาพนี้เนาะนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็เลือกตามจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะครับ จุ๊บโชว์เห็นไหมนะ แล้วเราก็เลือกภาพเลือกเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะมีย้อนลงมานิดนึงนะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกเป็นภาพตัดแปะนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมีภาพเป็นภาพตัดแปะไหม แบบนี้เราก็สามารถมาเลือกได้นะครับ ให้มันดูน่าสนใจ แต่มันจะมีอยู่แค่นี้เองเห็นไหมนะครับ มันมีไม่เยอะนะครับ มันมีไม่เยอะ มีขอบอีกเห็นไหมในมีขอบด้วยเห็นไหมครับ ถ้าเราอยากทำให้มันดูน่าสนใจอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราอันนี้ขยับมาอันนี้ได้ไหม อันนี้ย้ายไปข้างบนได้ไหม ได้เห็นไหมครับ ย้ายไป แต่ว่าผมว่ามันไอ้นี่ไปเนาะ ภาพมันเยอะไปใช่ไหมครับ ภาพมันเยอะไป ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็น่ารักดี ก็สวยดีเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เลย แล้วเราก็เลือกถัดไปนะครับ เลือกถัดไปได้เลยนะครับ เลือกถัดไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้เราใส่พวกข้อความ เห็นไหมครับ เราสามารถใส่ข้อความได้อะไรได้ แต่ถ้าเราไม่ใส่ใช่ไหมครับ เราก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ มันก็สวยดีนะครับ หรือว่าเราจะใช้เราอาจจะพิมพ์เข้าไปนะครับ อ่ะตรงนี้มันใส่ข้อความได้นะครับ ตอนที่เราเลือกข้อความเนี่ยผมคลิกที่มันเห็นไหมครับ มัน เนี่ยแล้วผมจะเลือกแก้ให้ดูเห็นไหมครับมันจะมีพวกให้เราทำฟอนต์ทำ template เนาะตรงนี้เพื่อนๆไปเลือกเอาแล้วกันเนาะว่าอยากได้ภาพตรงไหนอะไรยังไงแต่ว่าเวลาที่เราจะพิมพ์ข้อความอะครับเราจะต้องพิมพ์ข้อความจากตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเราไม่พิมพ์ข้อความลงไปข้างในอะมันจะพิมพ์ไม่ได้มันก็ต้องพิมพ์ข้อความจากตรงนี้พิมพ์เข้าไปเลยเห็นไหมครับอย่างผมเนี่ยผมก็พิมพ์เข้าเลยแจกพิกัดสินค้า5ดาวอย่างเงี้ยมันก็มาเลยนะครับมันก็ขึ้นมาให้เราแบบนี้แล้วเราก็ไปเลือกวางเอาแล้วเราก็กดถูกนะครับเห็นไหมมันก็จะได้มาแล้วทีนี้ถัดไปเราจะต้องทำยังไงต่อนะครับมันจะมีพวกสติ๊กเกอร์อีกเห็นไหมมีให้เราเพิ่มสติ๊กเกอร์ได้นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ไปเลือกเอาแต่ผมไม่เลือกผมไม่เพิ่มแล้วผมเอาตรงนี้แหละนะครับ ง่ายดีนะครับง่ายดีเสร็จแล้วผมก็จะกดถัดไป กดถัดไปแล้วนะครับเห็นไหมสินค้ามันขึ้นมาเป็นแค่สินค้ารูปเดียวถ้าเราต้องการเพิ่มสินค้าอีกได้ไหมเราก็ไปเพิ่มสินค้าอีกได้นะครับเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีสินค้ามาให้เราเลือกเห็นไหมครับ เผื่อว่าหลายๆคนอยากไปเพิ่มสินค้าอีกเนาะอะไรเงี้ยนะครับ ให้มันดูน่าสนใจนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็เลือกเพิ่มได้นะครับเห็นไหม เนี่ยหรือว่าเราจะเอาสินค้าอันนี้ขึ้นมาไว้ข้างหน้าแล้วก็กดค้างไว้แล้วก็ลากมา เห็นไหมครับมันก็จะมีสินค้ามาให้เราแบบนี้นี่เห็นไหม นะครับเราก็เลือกได้เนาะหรือว่าเราจะเอานี้มาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมเราก็ใช้อันนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราข้อความที่เรา Copy มาเมื่อกี้เอามาวางเลย เอา Copy มาวางนะครับแล้ว พอเราวางเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นลิงก์ใช่ไหมครับให้เรากดคัดใช่ไหมอ่ะ ทีนี้หลังจากที่เราลบ คัดลอกไอ้ตัวลิงก์เมื่อกี้เอาไว้แล้วใช่ไหมครับให้เพื่อนๆเอานิ้วกดค้างไว้ที่หน้าจอ แล้วปล่อยมันจะมีคำว่า Hyperlink โผล่ขึ้นมาครับเพื่อนๆมันจะมีคำว่า Hyperlink ขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมให้กดคลิกเข้าไปครับกดคลิกเข้าไปที่ Hyperlink นะแล้วเอาลิงก์เมื่อกี้มาวางลงไปเลยนะครับวางลงไปเลย อ่ะวางลงไปเห็นไหมลิงก์ของตัว Lazada ของเราเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วนะครับ คอมมันช้านะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะเราเอาลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้วางลงไปเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นลิงก์ของ Lazada ขึ้นมาเสร็จแล้วข้างบนเขาจะให้เราใส่ข้อความเราก็พิมพ์ใส่ข้อความเข้าไปเลยครับตามนี้ อ่ะผมก็พิมพ์เข้าไปเลยแจกพิกัดนะครับซื้อ5ดาวดูนะ เสร็จแล้วก็กดเสร็จเลยกดเสร็จไปได้เลยนะครับกดเสร็จ เห็นไหมครับพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ อ่ะนี่เลยเห็นไหมครับขึ้นแบบนี้มาให้เรา นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มลงไปได้นะครับเราก็สามารถที่จะแบบใช้ได้อะไรได้นะครับเราก็อยากจะใส่แฮชแท็กคันนี้เราก็ใส่แฮชแท็กเลยนะครับ เราตั้งขึ้นมาเองเลย5ดาวสินค้า5ดาวนี่เลยนะครับ5ดาว เราสร้างแฮชแท็กใหม่เป็นของตัวเองเนาะนะครับสินค้า5ดาวนะครับตั้งเป็นของตนเองเลยนะครับโอเคไหมหรือว่าแล้วเราก็มาดูต่อคราวนี้ตอนนี้เราก็อาจจะไปใส่ข้างบนก็ได้นะครับตรงแฮชแท็กเนี่ยพัดลมนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใส่แฮชแท็กไปได้นะเนี่ยใส่ข้างบนเลยก็ได้มันให้ก๊อปมันให้เราก๊อปไหม นะครับ มันให้ไหมนะครับ ไม่ให้อีกนะครับบางทีมันก็ทำยากเนาะไม่เป็นไรนะครับเราก็ก๊อปปี้กันมาก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่เป็นสินค้า5ดาวนะครับ วางลงไปได้ไหมอันนี้มาแล้ว5ดาวทีนี้เราข้างบนเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องใส่ข้อมูลเพิ่มนะครับใส่ข้อมูลเพิ่มเข้าไป Copy เข้าไปนะครับแล้วก็ไปวางบนเลย แบบนี้เห็นไหมเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้ามีว่ามีลูกค้าซื้อใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็อาจจะใส่เป็นแบบ emotion เข้าไปให้ลูกค้าแบบ นี่นะครับเห็นไหม อย่างนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นไปเล่นกันเอานะเพื่อนๆไปเล่นเอาเป็นกิมมิคแต่ว่าอันนี้คือผมแค่เอามาลองมาทำเป็นแบบ เฮ้ยถ้ามันทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องคือเวลาเราจะลงรูปภาพพวกนี้เนี่ยเราลงเยอะๆก็ได้นะครับหรือว่าผมแนะนำว่าเราสมมติว่าเราทำเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ต้องลงรูปภาพเยอะ ผมแนะนำว่าให้เราลงแค่รูปภาพเดียวก็ได้ รูปภาพเดียวก็ได้เสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเราก็กดโพสต์ไปเลยตกลงเลยนะครับกดตกลงไปแล้วก็โพสต์ไปนะครับทีนี้ถ้าเราอยากโพสต์อีกได้ไหมเราก็กดโพสต์อีกเข้าไปเลยแล้วก็ทีนี้เอาแค่รูปเดียวพอ เห็นไหมมาแล้วทีนี้เราเอารูปเดียวเลยผมเอาแค่รูปเดียวนะผมเอาแค่รูปเดียวผมไม่พิมพ์อะไรด้วยนะครับเสียเวลาผมโพสต์เลยข้างบนผมก็ไม่โพสต์อะไรด้วยนะคราวนี้ตรงพิกัดตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะ Copy มาไม่มานะครับเพื่อนๆเราก็จะต้อง Copy ไว้ก่อนนะครับแล้วเรากดค้างไว้ นะครับแล้วเราก็ไป Hyperlink เห็นไหมแล้วก็เอาข้อความไปวางนะครับเห็นไหม วางแบบนี้นะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง Copy มาแล้วเราก็เข้าไป Copy จากใน Lazada มานะครับแล้วเราก็เอามาวางใหม่ นี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดเพิ่มไป อันนี้ผม Copy มาวางนะแล้วก็วางไปนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็กดตกลงแล้วเราก็โพสต์ไป เอามันรูปเดียวพอ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมรูปเดียวพอต่อไปเราอยากเอาอันอื่นมาขายเอาอันเดิมนี่แหละเมื่อกี้นะครับมาขายอีกคราวนี้ เราก็เหมือนเดิมนะครับเอารูปเดียวนี่รูปนี้อ่ะรูปเดียวรูปนี้อ่ะสมมุตินะ เนี่ยนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับแล้วเราก็ ข้อความเมื่อกี้เราไม่ได้ก๊อปไม่เป็นไรเราก็ไปก๊อปในนี้มา Lazada มาอ่ะก๊อปปี้มานะครับเอามาวาง เห็นไหมครับแล้วก็ก๊อปปี้ข้อความข้างบนไปวางพร้อมส่งนะครับ นี่เขาวางข้างบนด้วยก็ได้นะหรือไม่วางก็ได้สังเกตไหมว่าบางทีผมก็ไม่ได้วางเพราะอะไรรู้ไหมครับ ขี้เกียจไม่มีอะไร <laughs> นะครับแต่ว่าเพื่อนๆอย่าทำตามผมนะให้เราทำตามให้เราทำแบบตั้งใจนะครับเนี่ยให้เราใส่เขียนอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยเลยนะครับ แจกพิกัดซื้อ เราจะใช้คำว่าแจกพิกัดซื้อก็ได้นะแจกพิกัดซื้อที่นี่ คลิกนะครับอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยแล้วก็กดเสร็จ นะครับเราก็จะใส่พิมพ์เข้าไปเลยแจกพิกัดซื้อนะครับแล้วก็กดเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมได้มาแล้วนะครับทีนี้เราถ้าเรากลัวว่าลูกค้าจะไม่รู้เราก็เหมือนเดิม emotion มีครับใส่เข้าไป จะใส่แฮชแท็กไหมก็ใส่จะไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราก็ไปลองเล่นดูนะครับแนะนำว่าถ้ามันมีแฮชแท็กเราใส่แฮชแท็กนะครับ Copy มาแล้วก็มาวางนะครับ เนี่ยนะครับไป Copy มาวางนะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับเอาไว้เขียนเองไหมรีวิวสินค้า5ดาวเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อ มีไหมมีคนใช้ไหมใช้ดีบอกต่อเห็นไหมครับ บอกต่อของดีเห็นไหมอะไรพวกนี้เราใช้ได้หมดเลยนะเราไปใช้แฮชแท็กนะครับของดี ของดีบอกของดีราคาถูกนะครับเห็นไหมแฮชแท็กไปอีกนะครับ ของดี บอกต่อเห็นไหม ของดีบอกต่อเห็นไหมครับเราก็ใช้ได้นะครับเราจะไปใส่พัดลมอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็ได้อีกแล้วคราวนี้เราก็กดโพสต์ไปเลย เห็นไหมครับแล้วก็กดโพสต์ไป อันนี้เราใส่ข้อความไปแล้วเรียบร้อยนะครับเราใส่ข้อความไปแล้วเรียบร้อยเรากดตกลงแล้วนะครับพอเรากดตกลงเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย เราก็กดโพสต์ไปได้เลย นะครับนี่ก็กดโพสต์ไปเห็นไหมสิ่งรูปภาพมันก็จะขึ้นมาตรงนี้มันก็จะมาแล้วเห็นไหมตรงนี้เราก็ทำไปนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเพื่อนๆสนุกสนุกนะครับเพิ่มยอดขายให้กับตัวของ Lazada Affiliate ของเรากันนะครับมาเน้นทำเยอะๆครับเราต้องเน้นโพสต์เยอะๆโพสต์วันหนึ่ง10 20 30 โพสต์เป็นเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปรีรอไม่ต้องไปลีลานะอยากขายได้ก็ต้องทำนะครับอย่าคิดเยอะเนาะนะครับเพราะว่าตัว lemon8 เนี่ยมันเป็นร้านใหม่เนาะเอาไว้มันเป็นแอปใหม่ที่ส่วนใหญ่เขาก็มารีวิวกันมันก็อยู่ที่พวกเราและเราจะมาทำกันหรือเปล่าแค่นั้นเองอัตราการเล่นของคนยังไม่เยอะครับแต่มันก็มีโอกาสขายได้ก็ต้องลองทำดูเหมือนกับที่ผมสอนเพื่อนๆไปทำในส่วนของIG นะครับก็ไปทำใน IG ด้วยทำในนี้ด้วยนะครับ ก็ชื่นชอบคนนี้ฝากติดตามนะครับช่อง นายตุ๊ก infinity 88 ใน YouTube ด้วยนะครับเพื่อนๆ